สวัสดีครับนี่ผมตะคคุงนะครับจะมาเรีแอคชั่นเช่นเคยเนาะซึ่งมันจะมาเรีแอคชั่นโอเวอร์โหลดหรือจอมมารพิชิตโลกนะผมในซีซั่นที่3 EP ที่1หรือตอนที่1นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะในซีซั่นที่แล้วเราอาจจะเป็นแบบถ้าจำไม่ผิดนะเกี่ยวกับตอนจบก็คือการที่ไอตอนที่ท่านไอไม่ใช่ไอดีท่านไอนั้นสามารถแบบอ่าเคลียร์ประเด็นอะไรตรงเมืองได้อะไรนี่นะโดยการที่แบบจัดฉากต,ตนน่างๆนะทำให้ตัวเองแบบชูเกียรติทำให้ตัวเองแบบเหมือนจะเป็นฮีโร่ของเมืองอะไรประมาณนี้เออ แล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าตอนท้ายคลิปนะที่แบบเหมือนจะโผล่ตัวละครใหม่ขึ้นมาเนาะซึ่งแบบเป็นในตัวหัวทองอะที่แบบทําท่าเก๊กๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะโอเคครับมจะเริ่มคิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์สกร์ตนะครับเพื่อเป็นกําลังใจต้ิปไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคิปกันนะครับผมอ๋อต่อเหตุการณ์จากตอนที่แล้วไอ้เนาะ そしてソリシャに長期にわたる情報収集ご苦労だったうんラムバクジンオービーを与える <laughs> セバスアインズ様にこの身を捧げ尽くすのはハイの無欲は時に主人を不快にすると知れツワレの衣服など生活必需品をいただきあ、い <laughs> <laughs> 俺も好き <laughs> <laughs> デート代わりにツワレを連れて行ってもよいぞおおおそうなんでしょうかかわないでは次にソリシャン 人間を幾人かいただければ幸いです。もしそれが無垢な人間であれば、この上ない喜びに答え。お、オッケー。よかろう。ただし無垢なものは却下だ。お前の要望をすべて叶えることができない私を許してほしい。エントマヨ。は。うん、先輩はな、お耳障りでございましょうか。そんなことはない。またね、先輩、な、お前な。何か望みはあるか。

ก็ต้องมีบ้างนะผมว่าคนเราทำงานอย่างเดียวก็จะเกียดตายเลยดิเหมือนกี้ในมารสเลเดอร์แหละเงียบไม่พูดไม่จา リピット決まってるね。<laughs> だって今日はアインズ様当番だもの。あは<ー>は、どうなきんの。お。ルプスレギのさ。驚かせないでくださいよ。も三人ともいいリアクションを見せてくれたっすね。今度村で試してみるっす。村って？カルネ村っていう人間の村でお仕事してるっす。<laughs> ああ、レじゃあ、ないろ。二三、月、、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  เออก็น่าร <gegen violin> <warfare> ักจริงคนอารมณ์เหมือนมาสคอตในเรื่องน่ะถึงว่าทำไมมันร้องกวนกูไว้ไส้บิดหมดแล้วเนี่ยอ๋อ้びっくりしたね

どうか。おな <music> 昨日はよく休めたかはい。全全身全霊ででお使いいいいききるよよ。う、一日休を取らせていたきた。だだだまししし。休めとと命令しないと時間が働くしどんだけ心が熱いんけ熱

嫌うのも悪いけど、服の隙間から入ってこようとするんだよね。こうカサカサあってさ。気持ち悪い。やっぱりみんなもそう思うわよね。それで話を戻すけど、名前はつけてあげないの。私の気持ちを込めた名前。トップオブザワールド。とつけよう。あ。ヘルナラクレ。あ、huh.。

アインズ様から腕輪をいただいてーオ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 の特別なーオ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 のオーオーオーいーオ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 ーるーオーオーンーオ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 ーーオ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  おお。った<ー>よかったよかったよかったよってサキュバスだよね。ったのよかったよかっルよかったよかったったよかったよかったよかっったよかったよかったよたよよかったよかったよたよかったよかったよかたよかっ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 たよかん。たよかったよかっったよかったよか

もしの種族が多少違うだけで、そこにみのりがないのですから、これを救うべく、ク、の方は努力をされております。メロワシは、ハンバーワンとのとえん。カイランバーワン、お渡ししましたし、私は多くの人たちを笑わせるために、向かわなくては。ありがとうございました。男性の守護者、かくいえ。まず最初に女性の守護者にこの連絡は不要である。 เฮ้ยอะไรกระดานในนั้นเขียนอะไรไว้หรือเปล่ากูยังไม่ได้พูดนะอกูเนี่กระจกเหรอโหไม่มีซ้อนโพสท่าด้วยะเงี้ย ไม่งมีจดบันทึกด้วยโอ้โหถึงก็ทำไมแม่งเวลามันทำแต่อด่างมันโดนเทหมดวะ <c oughs> วันบัญชีเหรอแม่งแสดงว่าจดมาหลายเล่มแลนะ้วเนี่ยสามเล่ม,มะนะ้วเนี่ย 哎呀吐きゃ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 吐きい吐きゃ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 なきゃ吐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 �きゃ吐きゃ吐きゃ吐ポーゃ吐�きゃ

ม่พูดออกเลยว่ะโอ้โห no c o m m e n แล้วกันฉากเมื่อ okay. กี Kel ้อ่ะโอเคมีท้ายคลิปอยู Joe ่เนาะไอฉากเมื Joe ่อกี Joe ้ที่ดูไม่อมเมนต์แล้วกันทั้ง アインズ、<ん>変な言い方はよしてよ。ここにアインズ様がいらっしゃるのよね。野崎アナとかないのかしら。アインズ様であれば見せろと命じになればいいわけでありますから。ペデフォっぽい。すぐに止めてまいります。まあ風呂くらいリラックスさせてやれ。承知しました。うん、あら。<laughs> おい。

ดูเรื่องนี้แม่งปากค้างอย่างเดียวเลยมันมีแต่อะไรให้อึงตลอดเวลาดูอะโอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี่เนาะสำหรับตอนแรกคนที่ซีซั่น3ก็ถือว่าเปิดมาได้แบบชิยๆดีไม่มีอะไรเครียดมากแล้วกันหลังจากที่เราดูซีซั่น2มาเพราะว่าเหมือนซีซั่น2มันจะใส่การมุงการเมืองการ,การชิงบัลบลังก์อะไรกันมีมีการมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ถึงมันจะไม่ได้พูดเป็นพอยต์หลักแต่มันก็มีแบบแอบ,บแ,ซแซมแซมมันหน่อยนะอะ่ะนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็แบบเหมือนจะให้ผู้พิทักเขาไปพักผ่อนกันอะไรอย่างนี้นะเอ,อซึ่งอ,อ่ามีประเด็นนี้บบน่าสนใจววออนท,ที่แบบว่าอเมโดเป็นซาคิบัตที่แบบบริสุทธิ์อยู่อะไรอย่างนี้อ,อ่ะซึ่งก็แปลกนะออแปลกดีเพราะว่าเอ,อยังถ้าโดยปกติซาคิบัตก็น่าจะเป็นแบบสิ่งมีชีวิตที่น่าจะคุ้นเคยเนาะ ใช่แบบไม่น่าจะแบบบริสุทธิ์งั้นหายสกิบัตท,ที่บริสุทธนะิ์น่าจะหาได้ยากอะต้องใช้คำนี้แล้วกันนะผมไม่รู้ว่าอะไรถ้าตามเรื่องเรื่องย่างที่เราเคยดูเนาะแล้วก็มีประเด็นที่ว่าเดียมเรุสกาลังทดลองเอาอมนุษย์กับอะมนุษย์มาขยายพันธุ์กัน <c oughs> นั่นแหละซึ่งในเรื่องนี้บอกว่าทํามันทําไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะถึงแม้จะรักกันแต่ก็ไม่สามารถจะให้กําเนิดเด็กออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยอซึ่งก็ น่าสนใจเพราะว่าบางเรื่องอย่างที่เคยดูมานะมันจะสามารถสามารถมีลูกได้แต่แต่มันจะยากกว่าปกติอะไรเงี้ยเออบางเรื่องที่ผมเคยดูมาแล้วกันมันก็แล้วมันก็แล้วแต่เรื่องใครเรื่องมันตอนนี้เข้าใจอยู่แต่ถ้าตามเรื่องนี้คือมันทําไม่ได้ใช่ปะ่ะโอเคซึ่งดีมิัสก็กำลังทดลองอยู่ก็น่าสนใจตรงนี้ดีแล้วก็มีประเด็นตรงตรงท้ายที่แบบเอะไม่แน่ใจมันคืออะไรว่าเหมือนห้องน้ํามันจะมีผู้พิทักษ์อะไรเงี้ยเปล่าผู้พิทักษ์โกเลมอะไรเงี้ยเนาะ ไม่รู้ว่ามันเชิงผู้ไปทักไหมอะไรเงีแต่แบบมันจะมีอะไรสักอย่างที่มันคอยเฝ้าห้องน้ําถ้าเกิดใครทํามันผิดมารยาทอะไรเงี้ยแม่งจะเอาปืนเลเซอร์อะไรมายิงได้มั้งดูจากเสียงมั้งเนี่เหมือนจะแบบเออทุกอย่างผมว่ามันน่าจะแบบมีการต่อสู้กันเหมือนจะมีการยิงบีมอะไรมั้งดูจากฟังจากเสียงนะโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปเนาะสำหรับในขอตัวก่อนเลยครับบ๊ายบาย